สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หัวข้อนี้คือสังคมคนรอบข้างมองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงนะคะ สังคมคนรอบข้างของเราก็คือจะเป็นครอบครัวเราสามีภรรยาเพื่อนนะคะ กลุ่มที่ทำงานนะคะ ได้หมดเลยนะ หรือแม้แต่กระทั่งหัวหน้างานก็ได้นะว่าเอ๊ะเขามองเราเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงนะคะ ก็ให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภลองตั้งจิตนึกถึงคนรอบๆข้างคุณนะคะ สังคมรอบๆข้างคุณที่คุณอยู่นะคะ ว่าเขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงกันบ้าง มาดูกันเลยนะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิก เอ่อ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มาดูกัน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อ่า ตั้งจิตดีๆเนาะ นึกถึงคนรอบข้างนะคะ มาดูกันว่าเขามองคุณเป็นยังไงสิ่งบริสุทธิ์ โอ้ ใบแรก สวยงามมาเลยนะ ใบแรก ให้ทาน รอคอย ยับยั้ง อ่า แล้วก็อะไรอีก คู่ทรัพย์ โอเค ก็มองทั้งดีและไม่ดีเนาะ <laughs> ในเรื่องดีๆก็มีนะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจบุญนะคะ เป็นคนที่ชอบทำสิ่งดีๆ ทำเรื่องดีๆ ทำสิ่งที่เป็นมงคล ทำสิ่งที่เป็นบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนรักสัตว์ด้วยนะ คุณอาจจะชอบให้อาหารสัตว์แบบนี้ก็ได้นะ เลี้ยงสัตว์เยอะ เลี้ยงหมา เลี้ยงแมวอะไรแบบเนี้ย หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคนที่ชอบให้ทานในเรื่องของการทำทานด้านบุญกุศลอื่นๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อ่า เป็นคนที่คอยชอบชี้แนะบอกสอนชี้แนวทางให้กับคนอื่น เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ อีกมุมนึงสิ่งที่เขามองนะ มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ยับยั้งนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่เป็นอกุศลในจิตในใจ ความโกรธ ความอาฆาตแค้นนะคะ มุมที่คุณจะใจบุญ มุมที่คุณจะใจดี คุณมีนะคะ แต่มุมที่เวลาโกรธเนี่ย คุณจะอาฆาตแค้น มันจะมีเหมือนสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ภายในของคุณ มันจะถูกขับออกมาแบบนี้เป็นต้น มันเลยทำให้คนอื่นมองว่า คุณมีความไม่ดีอะอยู่ในตัวด้วยเหมือนกันนะคะ เอ่อ เวลาโกรธจะโกรธแรง โกรธแบบอาฆาต อืม อาฆาตมาตร้ายแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่คุณก็ยังคงดูดีในสายตาคนอื่นอยู่ดีนะคะ เอ่อ ยังดูแบบ คือดูเหมือนเป็นคนที่มีชีวิตที่ดี การใช้ชีวิตที่ดี แบบนี้ก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คนก็มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีไหมอ่ะ เหมือนคนฐานะดีอ่ะนะ ฐานะดี ร่ำรวย สุขสบายนะ บางคนเขาก็อยากเป็นคู่กับคุณ เออ เวลาเห็นคุณอะแบบนี้ มาดูกันต่อนะคะ สังคมคนรอบข้างคุณเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ ช่วงเวลาเร่งด่วน โอ้โห หลักเมืองนะคะ ถอดจิต ธาตุดินเสียหาย ของขึ้น อืม อีกมุมหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะ บางคนเขาคิดว่าถ้าเขาได้เป็นคู่ของคุณ ได้เป็นแฟนคุณ เป็นสามีคุณ เป็นภรรยาคุณอาจจะมีชีวิตที่สบาย <laughs> บางคนมองงี้จริงๆนะ เออ คุณเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วนะ ทำอะไรมักที่จะแบบไปเร็วมาเร็ววิ่งเร็วเดินเร็ว หรือนึกจะไปก็ไปนึกจะมาก็มา จะจะบ่งบอกถึงเป็นคนที่ ใจเร็วก็ได้นะ ใจเร็วด่วนได้แบบนี้ก็ได้นะ เออ หรืออีกมุมหนึ่งเป็นคนที่เร็วจริงๆนะ คล่องแคล่วว่องไวทำอะไรเร็วจริงๆแบบนั้นเลย นะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของความซุ่มซ่ามหน่อยนะคะ มันเหมือนกับว่าอีกมุมนึงเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบบาดเจ็บง่ายอ่ะ เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่ เดี๋ยวหกล้ม เดี๋ยวแผลแตกเลือดออก ส่วนใหญ่อ่ะ ร่างกายคุณมักจะเป็นแบบเหมือนแผลบางทีโดนผ่าตัดโดนเย็บอะไรแบบนี้ไหม คนที่เขามองเขามองว่าคุณอาจจะแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าชีวิตของคุณเจออะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย เออ เกิดอุบัติเหตุมั่งล่ะ ที่ทำให้ต้องไปเย็บกระดูกแตกหักบ้างล่ะ เกิดการผ่าตัดบ้างล่ะ หรือเกิดแบบเป็นแผลริ้วรอย เดี๋ยวโดนนั่นโดนนี่โดนของมีคมบ่อย แล้วก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่คนเขามองเนาะ คุณเป็นคนที่ดูมีบุญมีวาสนาบารมีมาดีนะ ชาวพฤษภนะคะ ดูเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง หนักแน่นเนี่ยดูเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ดูไม่เชิงว่าหนักแน่นตามหมาย มันบ่งบอกถึงความมั่นคงในชีวิตมากกว่า แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีบุญ อืม มีบุญมากๆเลยนะคะ มีไพ่ใบโพขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพมากๆนะคะ เป็นคนที่มีของเก่าในตัว นะ เป็นคนที่มีของดีของเก่าที่กลับมาได้เอามาใช้ในปัจจุบันชาติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง Sixth Sense ที่แรงมากๆ หรือจะเป็นในเรื่องของการสื่อจิต หรือจะเป็นในเรื่องของอื่นๆนะ ศักยภาพความเก่งอื่นๆแบบเนี้ย มันจะกลับมาให้คุณได้ใช้ในชาตินี้ อืม แล้วคนที่เขามองเขามองว่าเอ้ยคุณเก่งนะ มี มีของเก่ามาดีอ่ะ คือเรียกว่าทำมาดีอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะ ถ้าได้ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่จะดีมากๆเลยนะ อ่า จะดีมากๆเลยนะคะ มีไพ่แห่งการถอดจิตมาด้วยเห็นไหม เออ บางทีเป็น เป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ เรื่องฤทธิ์ เรื่องอะไรแบบนี้ ได้ด้วยเหมือนกันนะ ชาวพฤษภอ่ะนะคะ ถ้าได้ ถ้าได้ไปทำตรงนี้นะ อันนี้ก็คือมุมมองของคนที่เขามองนะ นะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งตัวคุณเองน่ะ ก็สามารถที่จะเป็นคนที่ละทิ้งอะไรได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ เออ ละทิ้งอะไรที่มันแบบไม่มีประโยชน์ ละทิ้งอะไรที่แบบว่า เออ มันเป็นภาระหนักหรือมันไม่ดีคุณก็สามารถปลดปล่อยหรือว่าละทิ้งมันออกไปได้ มาดูกันต่อนะคะ ทุเลา หนาวหนาวร้อนร้อน เป็นคนที่ป่วยบ่อยไหม เด่น เติมไฟ ใจร้อนนะ โอ้โห ถ้าน้ำเสียหาย ชีวิตคุณมักจะเจอเรื่องบ่อน้ำตาแตกเยอะเหรอ เรื่องหรือไม่แต่กระทั่งแบบไม่ถึงขั้นร้องไห้แต่อาจจะเป็นเรื่องเสียใจก็ได้นะคะ คือตัวคุณเองอะถามว่าแรงไหมก็แรง แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ บางครั้งอะที่ต้องร้องไห้บ่อย ผิดหวัง เสียใจบ่อย มันมาจาก ตัวคุณเองด้วยนะคะ ความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่น จะเป็นแบบนั้นเลยนะ การหุนหันพลันแล่น การที่ ไม่ยอมอะไรนะ แล้วสุดท้ายก็คือตัวคุณเองเจ็บเองเสียเอเสียใจเอง มันจะเป็นแบบนี้ด้วย คุณมักจะป่วยบ่อยไหมล่ะนะคะ บางทีเนี่ยนะ ป่วยบ่อยจนแบบ จนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีเหมือนบางทีเหมือนคนมีอาการไข้ขึ้นตลอดเวลา เออ เข้าใจไหม คือไข้ขึ้นง่าย เป็นไข้ง่าย เป็นอาการแบบนั้น อีกอย่างมันเกี่ยวกับในเรื่องของธาตุไฟหรือธาตุในร่างกาย ระบบธาตุในร่างกายมันค่อนข้างแปรปรวนด้วย อืม ทำให้คุณแบบหนาวหนาวร้อนร้อน บางทีก็ร้อนมากๆ บางทีก็หนาวมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นด้วยเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นใครแบบ ทำอะไรที่หนักหน่วงตกทุกข์ได้ยากนะ ก็ชอบที่จะช่วยเหลือ บางคนชอบที่จะแบ่งเบาภาระแบบนี้ก็ได้ คุณมีความเด่นอยู่ในตัวเหมือนกัน แต่คำว่าเด่นของคุณน่ะ บางทีมันเด่นได้อยู่สองอย่าง มันเด่นทางด้านที่ไม่ดี หรือเรียกว่าเป็นแกะดำก็ได้นะคะ หรือเด่นทางด้านที่ดีแบบนี้ก็ได้อีกเช่นกันนะคะ เออ อันนี้ก็ต้องลองดูเพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การเป็นอยู่ของคุณน่ะ มันขึ้น จริงๆไพ่อันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ แม่หมอจะบอกว่าการเป็นอยู่ของคุณถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย สิ่งที่คุณจะอยู่คุณจะอยู่แบบไม่เป็นสุขเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ต้องแยกพฤติกรรมนิดนึง ถ้าสร้างความดีนะ แม่หมอจะบอกให้ชีวิตคุณเหมือนคนที่อยู่สุขสบายมากๆในสายตาที่คนอื่นมอง แต่อีก แต่อาจจะป่วยบ่อย แต่อีกมุมนึง ถ้าเป็นคนที่ทำในเรื่องที่ไม่ดีการเป็นอยู่ของคุณจะอยู่แบบต้องระแวดระวัง อยู่แบบไม่มีความสุข เออ อันนี้คือการที่คนอื่นเขามองคุณเป็นแบบนี้เนาะ เออ มาดูกันต่อห้าใบสุดท้ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคนอื่นเขามองว่ามันอยู่ไม่เป็นสุขหรอกอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้ามันทำในสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะ แม่หมอยกตัวอย่างนะคะ มาดูอีกห้าใบสุดท้ายสำหรับสำหรับนี้นะ มาดูกัน ทางผีผ่าน ตัดขาด ควบคุม คนน่ากลัวกว่าผีแล้วก็สมพงษ์นะคะ โอเคเลยนะคะ อืม ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงคุณงามความดีจะปกป้องคุณนะคะ ถ้าคุณทำความดี แบบนี้เป็นต้นนะ เราจะถูกเชิดชูด้วยมักได้รับการเชิดชูยกย่องด้วยเหมือนกันนะ ชาวพฤษภเนี่ยนะคะ เออ ได้รับการยกย่อง ได้รับการเชิดชู ได้รับการสนับสนุน อืม จะเป็นแบบนี้เลย เป็นคนที่ปรับตัวง่ายนะคะ อย่างไปอยู่สถานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามเนาะ เออ จิ้งจกเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ เออ ไปอยู่สถานที่นี้ก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอีกรูปแบบนึง สังคมนึง เออ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งอะ อยู่กับใครก็ได้นะ ถ้าเป็นคนแบบเนี้ย อยู่สังคมไหนก็ได้ เออ จะปรับตัวให้เข้ากับ พื้นฐานวัฒนธรรมสังคมนั้นๆได้ดีมากๆนะ อีกมุมหนึ่งที่คนเขามองคุณน่ะนะ คุณเป็นคนที่ชอบใช้จังหวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แสวงหาแบบวิกฤตของคนอื่นเป็นโอกาสของคุณน่ะ แม่หมอจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะ อย่างสมมติว่า คู่รักเขารักกันใช่ไหม เออ แต่เขาทะเลาะกันหันหลังให้กันนะ คุณจะเข้าไปแทรกกลางทันที สมมุติว่าถ้าเกิดคุณกรณีที่คุณชอบผู้ชายหรือคุณชอบผู้หญิงก็แล้วแต่ เหมือนฉวยโอกาส เออ ใช่ใช่ต้องใช้คำว่าฉวยโอกาส อันนี้มุมนึงนะที่คนอื่นเขามอง เป็นคนที่ชอบฉวยโอกาส อืม นะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ สำรับนี้จะบอกอะไรสังคมคนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหนนะคะ Queen of Swords โอ้ เจ็ดดาบนะคะ สามดาบ โอ้ ห้าเหรียญเลย แล้วก็ หกคทา คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวด้วยเหมือนกันนะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าฟันธงอ่ะ เออ จะเป็นแบบนั้นอ่ะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เด็ดขาดนิดนึงนะคะ เด็ดขาดสามารถแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างได้ เออ จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อีกมุมหนึ่งที่เขามองเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงนะ สามารถเอาตัวรอดเก่ง หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ไหวพริบปฏิภาณดี หรืออีกมุมหนึ่งจะเรียกว่าเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเลยก็ได้ หรือบางครั้งอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันอ่ะ บางครั้งชอบทำอะไรแอบแอบซ่อนๆ ทำอะไรลับหลังคนอื่นแบบนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะคะ อืม เพราะว่ามันมีเจ็ดดาบขึ้นมา นะ อีกมุมนึงก็เป็นคนที่แบบบทจะเสียใจง่ายก็เสียใจง่าย เออ เป็นแบบนั้นเลยนะ เป็นคนอารมณ์แปรปรวนอ่อนไหวง่าย จะเป็นคนที่พวกขี้น้อยใจนะ คิดมาก บางครั้งอะเรื่องที่ไม่ควรคิดก็เอามาคิด คือเป็นคนคิดเยอะจริงๆคิดมาก บางทีอะความคิดก็ทำร้ายตัวเอง ทำให้ตัวเองเจ็บเอง เออ มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ แล้วประดังประเดมากับ เอ่อ ห้าเหรียญด้วยนะคะ เลยกลายว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ขาดความมั่นใจ บางทีรู้สึกว่าไม่มีใครรักอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นคนที่บางทีมีความรู้สึกอะไรเราไม่กล้าที่จะบอกให้คนอื่นรู้ เออ มันเป็น เป็นอาการนั้นเลยนะคะ อืม แต่เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะ ตัวคุณน่ะนะคะ เออ มีคนรู้จักเยอะ มีคนสนับสนุนแบบนี้ มาดูกันต่อนะคะ อีกห้าใบสำหรับสำหรับนี้นะ เป็นคนเจ็บปวดง่ายน้อยใจง่ายมากๆเลยนะ เนี่ยมีสามดาบขึ้นมา ทุกข์ใจเสียใจง่ายมากๆ จะเป็นแบบนั้น มาดูกันต่อนะคะ บางทีเสียใจกับพฤติกรรมการกระทำของตัวเองด้วยซ้ำ อืม จะเป็นแบบเนี้ย อืม มาดูต่อ โอ้ Queen of Wands นะคะ โอ้ Tower มาเลย อารมณ์แรง อารมณ์ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ สิบคทา Chariot แล้วก็หนึ่งถ้วย อืม มุมชีวิตคุณอะ พฤษภอะ มุมน่ารักก็มีนะคะ มุมน่ารักก็มี มุมอ่อนหวานก็มี แต่ว่าเวลาร้ายร้ายเหลือเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ เป็น Tower ขึ้นมานะ เป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนมากๆ พร้อม ฟาดฟันหรือว่าในเรื่องของการพังทลายน่ะ อืม มันเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรง นะคะ เอ่อ รุนแรงร้อนแรงบางครั้งเนี่ย อารมณ์ควบคุมตัวเองได้ยาก อืม บางทีมันแบบเขาเรียกอะไรนะ ขาด ขาดความอดทนน่ะ เออ มันจะเป็นอาการนั้นน่ะ ถ้าขาดความอดทน คุณจะเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องอะไรนะ คุณเก่งนะ คุณเป็นคนที่ลุยๆนะคะ เป็น King of Wands ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็น Chariot ขึ้นมานะ เป็นคนที่ <coughs> มุ่งมั่น พร้อมฟันฝ่า แล้วก็ลุยไปข้างหน้า <coughs> จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ <coughs> เสียงไปแล้ว <coughs> เออ จะเป็นคนที่ เอ่อ มุ่งมั่นเวลาจะทำอะไรเนี่ย จะไม่ค่อยเกรงกลัว <coughs> ขอโทษนะคะ จะไม่ค่อยเกรงกลัวต่ออุปสรรคหรือปัญหาใดๆ บางครั้งเนี่ยทำเพื่อคนอื่น สู้เพื่อคนอื่นนะคะ ค่อนข้างที่จะ แต่คุณน่ะ สิ่งที่แม่หมอเห็นค่อนข้างจริงใจนะ เออ จริงใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเนี่ยจะไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ มีหนึ่งถ้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คนเขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่น่าทนุถนอมแบบนี้ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่นะคะ มาดูกันต่อ อีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิ สำรับนี้จะบอกอะไร มาดูกัน สังคมคนรอบข้างนะคะ มองคุณเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหนเนาะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยบางทีก็เหมือนคนที่มีลับลมคมในอ่ะนะคะ เออเขามองคุณเป็นแบบนั้น มองคุณดูมีลับลมคมใน ซึ่งจริงๆคุณอาจจะมีหรือเปล่าไม่รู้แหละนะ แต่เขามองแบบนั้น เออ มาดูต่อนะคะ ใบที่สี่ หกสิบสี่ สามสอง สามเก้า นะคะ แล้วก็สี่สิบเก้า อ่า เป็นคนกตัญญูนะคะ มาใบแรกเลยเป็นคนกตัญญูนะคะ รู้คุณต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ผู้มีบุญคุณ เอ่อ แบบนี้เลย แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ มีผู้ใหญ่รักนะ ผู้ใหญ่อะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ คำพูดก็มีเสน่ห์ คำพูดเนี่ยพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อมีแต่คนฟัง แล้วสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองได้ด้วย เป็นคนกินเก่ง เป็นคน enjoy eating ชอบกินอะไรเยอะๆ ชอบกินบุฟเฟ่แบบนี้ป่ะ เออ หมูกระทะปิ้งย่าง อะไรก็ได้ที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ ชอบเป็นคน enjoy eating จริงๆอ่ะ ชอบกินอาหาร ชอบทานอาหารเยอะๆ ทานนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย นะคะ อืม แล้วก็อีกมุมนึงนะ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็น เพื่อนยาก เพื่อนตายก็ได้ถ้าใครได้เป็นเพื่อนกับคุณนะ เออ คุณจะสามารถอยู่กับเขาได้เวลาที่เขาจน คุณก็อยู่กับเขา เวลาที่เขารวย คุณก็อยู่กับเขา เออ แบบนี้ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคู่สามีภรรยา ต่อให้จนคุณก็อยู่ด้วยกัน รวยคุณก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ มาดูกันต่อนะคะ อีกห้าใบสุดท้าย หกสิบเก้า สิบสอง โอ้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ จริงๆนะหลายอย่างเลยนะ ไพ่ที่ขึ้นมาบางครั้งชอบทำอะไรลับหลังด้วยเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ อืม ชอบทำอะไรแบบเนี่ย คุณดูสิ ไพ่คบชู้สู่ชาย นะคะ เออ แต่ถ้าทำส่วนใหญ่คนจะรู้นะคะ คนที่เขามองคุณเขาก็รู้แหละนะว่าคุณทำอะไรอยู่แบบเนี้ยนะ การหักหลังครอบครัว อืม การหักหลังครอบครัว <coughs> แบบนี้เป็นต้น นะคะ แต่ในเรื่องของความใจดีชอบช่วยเหลือคน ชอบให้ทาน ชอบดูแลบางคนเป็นคนแบบนั้นนะ ชอบช่วยเหลือชอบให้อย่างเงี้ยมี แต่ว่าชอบทำอะไรที่อย่างเงี้ยในเรื่องของการผิดศีลผิดธรรม อันนี้ก็ในสายตาคนอื่นที่เขามองแบบนี้เป็นต้น บางครั้งทำอะไรเด็กๆทำอะไรไม่ค่อยคิดอ่ะ อืม คนที่เขามองคุณอ่ะทำอะไรไม่ค่อยคิดแล้วมักนำความเสียหายหรือเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง บางทีช่วยคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็มีนะ เออ นะคะ บางทีก็ต้องคิดนิดนึงนะ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ